โน่นะ
สามศอกพี่น้องเนาะ เอ้า คือน้ำลายแท้บาดนี่
มีน้ำคือเก่าเปล่าเว้ย
ปอโต
ขุดมาก็พ่นออกมา ตักน้ำก็บ่ทันบ่เนี่ยอ้าว
น้ำออกลายบ่
ออกหลายไหม
โอ้เห็นไว้ดีดอกนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยย่องมันแห้งสิเจือกไปบ่นะ
บ่ได้ธรรมดา
เดี๋ยว
บ่โอ้ยกำลัง
ช่างไอ้ช่างมั่งย่องเด้อ
ไอ้ กำลังย่องแน่ได้หน่อยเนาะ
ย่องแน่
พี่น้องเอ้ย พ้อกันอยู่เฮือนน้องดาวเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ช่วงตอนแลงๆเนาะ มาอัปเดตเบิ่งสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้มื้อนี้เนาะ บ่รู้กลัวอยู่พี่น้องเอ้ย โธ่ น้องดาว โอ้ โบกได้บาดนี้เนาะ เป็นเครื่องทรายเนาะ โอ้คิดว่าสร้างเอาท่อลงแล้วเหรอนะ <laughs> โบกก่อนมื้อนี้เนาะ โต บายดีเด้อ
โอ้ยสวัสดี
โดย <laughs> ว้าวพากัน เนาะตั้งมุกตั้งใจใช้หวนวันอยู่นี่เนาะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้ โบก ข้างนี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาย้ายไปไหนแม่
ฮะ
ตาม เคลื่อนไปได้ไหม คือได้ขึ้นหน้าห้านนี่
กำลัง ขึ้นปูนพี่น้องเอ้ย
ทำนั่นละ
น้องดาวเพิ่นก็
เป็นไงจ้ะ
เฮ็ดนำกันเนาะซอยกันมื้อนี้
ลงซอยกันมัน เสียเสีย
ไปได้สร้าง เมื่อย
สวัสดีคือเก่า
คือหายใจง่ายแท้
คือเก่าแล้วสบายดีเนาะ สบายดีคือเก่า
สวัสดีคือเก่า
สวัสดีสวัสดีคือเก่าบ่
แม่น
คือแผน โบกปูนสามชอบนั่นแหละบ่าวเอ้ย
โอ้
ก็เลยอยากโบกให้มันแล้วแม่นมาแล้ว
เบิดแล้วนี่เนาะ
ว่าจะเทพื้นว่าบ่มีเล็กเนาะ
ขาดเหล็กบัดนี่
ขาดเล็กขาก่อน
ขาเล็กคน เลยถ่าเลย
เออมันมีหยังก็เฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือแล้วล่ะบ่ห้องน้ำน่ะสร้าง
แล้วแล้วนะ
เล่เลย
ทางก็เอาลง
เราลงขนาดแล้วน้ำลายไปเลย
โดย
น้ำจะเต็มคุ้มแล้ว
เอาน้ำเย็นๆนะ ให้กันกิน
ขอบใจได้บ่าวเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ย น้ำดื่มเซเว่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เข้าแล้วบ่เซเว่นเซเว่นใหม่อ่ะ
ยังเลยยังไม่ข่าวเขาจะได้ข่าวเชื่อ
เออ ยังบ่ได้เข้าบ่
ยัง
เออ ยังบ่ได้เข้าพี่น้องเอ้ย โธ่พี่น้องเอ้ย
ผู้ช่วยก็เต็มที่เลยมัน
เต็มที่ได้บ่มื้อนี้
เต็มที่เลยแล้วนั่นแหละ
เออ
บางทีเราทันแล้วเนาะ
มาแล้วได้
ใครอยู่ดอกเฮ็ดอยู่ห่มอยู่
แม่น
แม่นห่มมาเลยแต่ก็บ่ได้นักจำเมื่อวานนี้เนาะ
เออ
เจ้าบริณาคอยดีๆนะ
<laughs>
ว้าว
เจ้าอยู่หลุมเนาะ
สบายแล้ว
อืม
แม่แล้วแม่แล้วอยู่ปูนบริณาบันได
<laughs> อันนี้แล้วแล้วบ่ตัวนี้นั่นล่ะ
ยัง
ฮะยังแน่นี่
มันยังทันแห้ง
เฮา คือจังเกี้ยงคักแท้เนาะ
ลงฟองแต่ยังบ่ได้ปั่น
อ๋อแบบว่าแล้วก็ลงฟองแล้วก็ปัดๆบัดนี้บ่
แม่
หลายหลายขั้นตอน
อันนี้แบบว่าปั้นแล้วซื่อตัวนี้เนาะ
ปั่นไปในกระเบิดแล้ว คุณชายนะฮะเนาะน้องดาว
ปั่นละเมิดบ่
เราบ่ได้เคยเฮ็ดดอกเห็นอยู่เป็นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดจ้างเฮ็ด
พี่น้องเอ้ย
นั่นบริษัทผู้ช่วย
จะคนมาเฮ็ดช่วยกันมื้อนี้
4-5 คน
สี่คนห้าคนเลยแหละ
ห้าคนบ่
น้องดาวก็ช่วย
ใช่ใช่นะ
น้องดาวมาอีก
เวลาก็ซอยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ มีอยู่ห้าคนเนาะ
หลายคนแล้ว
โดยโดยโดย
เร่งให้มันเร็ว
เอายายได้ช่างกูก่อนจะบอกเดียวก็ใส่ไปเอามาให้อีกอันนี้
ให้ผู้ช่วยใหญ่เนี่ย
ผู้ช่วยเอาน้ำส้มก็ได้
ขอบใจเด้ อ
เอาน้ำ
ผู้ช่วยเอ้ย
ยายเนี่ย
ผู้ช่วยต้องกินน้ำส้มเนาะ
มื้อนี้ก็บ่ปานได้แล้วมื้อนี้ก็โอ้ย
อ้าวดา
ขอบใจขอบใจขอบใจผู้ช่วย
เออ
อ้าวน้องดำ น้องดำกินดีว่า
รุ่นเบิ่งเด้อ รุ่นรถได้ฮะ
อันนี้ได้ มีรถอีกได้อยู่เนาะ
<coughs> มีรถอีกได้ฮะ
อ๋อนี่ได้ผู้ช่วยนี่มีรถได้นี่
โอ้พอดีเลยได้ขี่ไปเซเว่น
อ๋ออันนี้ได้
เอาแม่รุ่นแม่
เอามาจากเซเว่นบ่นี่
<laughs> เออ
โอ
แม่นเพิ่นเอามาจากเซเว่นได้
้ ได้รุ่นเบิ่งเนาะ
บ่ได้ไปก็ได้กินกับแห้งเนาะ
เออ
ดีได้กินยังได้รุ่นมีรถอีกห่ะ
มีรถมีทางที่นี่ โอ้
มาแล้วยังวะ
ให้ถึงนะแม่พอได้ฮุบ
รุ่นมึงอยู่ฮะรุ่นมึงอยู่ฮะ
รุ่นแม่รุ่นแม่
ขายฟ้า
ใครพาออกมา
ไฟฟ้ามึงดู
ใครทางได้พามันเอาเลย
นี่ใส่
โยกใครแล้วแม่รถกับพุ่นแล้วเนี่ยเนาะ
นี่มาจ้ะ หัน
ตัวสิได้รถไปจักเนาะ
แจ๊ อย่าอยู่ไข่ยาก
รุ่นโซ่
ว่ายากได้ไข่
แม่งที่รุ่นมันจะ
เนาะโอ้ย
ให้ผู้ช่วยรุ่นก่อน
ให้ ผู้ช่วยรุ่นบ่
รุ่นก่อน
โอ้ยบ่ได้แล้วน้องดำอ้าวผมมีเด็ด
เอา
รุ่นแม่ที่ได้ขี่นำกันได้ฮะ
เอางอนี่
เอ้ยนี่เอาเนี่ย ได้ขี่ได้ฮะเนาะ
โอ้สามคนจับได้ขี้แน่นอนนั่นนี่
เฮ็บ
เฮ้ยบึ้น
บุญ
ฮะ
โอ้
มีหยัง
ได้แต่เบิ้ลเนาะ ว่าบึ้นไม่ได้ได้แต่เบิ้ล ว้
บึ้นเมื่อไหร่กิน
โอ
า
แม่น้องดำให้บึ้นรถค่ะ
้ยเนาะ
เอาแม่
เอาแม่กินแม่
เชื่อ
เพื่อได้รถก็ไม่ได้เนาะ
โดย พี่น้องเอ้ย
เปิดมาแดงเนาะ เบิ่งคือสิเบาๆเฮ็ดแล้วป๊า
เฮ้ย
ด
หนักพอสมควรนะ
บ่กินน้ำบ่
ก่อน
แบ่งครึ่งบ่
จะช่วยกันบ้างก็ได้ดอก
เสนอเสนอ
เลยเลย ยัง
บ่มีบ่
บ่มี
โอ้ยเนาะ
เอาเลย
ประเทศไว้อย่างเดียวจ้ะนี่เนาะ
ให้คนชื่อ
โอ้ย
อยากได้รถก็ไปซื้อกัน
โอ้ว่ารุ่นทองรุ่นโชคมึงไงกว่าเนาะรถกระบะโอ้โอ้ <laughs> เอารางวัลใหญ่ไว้ให้สร้างบ่ได้พี่น้องเนาะมื้อนี้
โอ้
โอ
บ่เป็น้ไรเนาะ
ย
กะยาอะไรก็ได้กินน้ำมันเนาะ
<laughs> ได้กินน้ำมันแล้วเนาะ
น้ำเอ็มร้อยไม่น้ำยัง
มันมามันด้วยเลย
เห็นไหม
เป็นยังไงเบิ่งคักแท้ ได้รถบ่
มันจะได้รถ
<laughs> อยากได้รถ <laughs>
เบิ่งเนาะมีรถมีหยังเนาะได้แล้วเนาะ
พอไปได้ได้เนาะคนนั้น แข่งเรือแข่งแพ้แข่งได้แข่งวัฒนาบ่ได้ได้
ที่มันบ่ได้ธรรมดา
เบิ่ง มาเบิ่งทางนี้ก่อน
มันเรือน้องดำใครมามืดมืดเลยนะ
แม่ ค่อยรุ่นนะรุ่นแม่
เลยรุ่น
เจ้า
สามสอบบ่เนี่ย
รุ่นแม่รุ่น
เป็นปูนสามสอบบ่
ถ้าได้แล้วก็อย่าลืมผู้ช่วยเด้อ ไปที่โน่นนะ
สามสอบพี่น้อยเนาะ เอ้า คือน้ำลายแท้บัดนี่
มีน้ำคือเก่าเปล่าเลย
ปอโต
ขุดมาก็พ่นออกมา ตักน้ำก็บ่ทันบ่เนี่ย
น้ำออกลายบ่
ออกหลายไหน
ปอโตพี่น้องเอ้ยน้ำจนครึ่งอันนี้เนาะคุณเลยจักแม่ได้อ้ายนี่
แม่น60บ่
60 70นี่ละ
โอ้6-70เมตรไอ้6-70อันเซนบ่
แม่น แมตได้แมต 70นี่ได้แมตหนึง
ฮะ
แมต70
เมตร70เออ
แมต60เซนได้
<laughs>
จะได้6-70เซนคือบ่เรื่องแล้ว
เออโต โอ้น้ำงามเนาะน้ำนี่เนาะ
แม่น ไปน้ำน้องอันน้ำสิกินไปแล้วเนาะ
เออ
จ้างคนไปกินเนาะ
อืม
น้าไปไปหาบอก
โดย
ไปหาเดี๋ยวส่งให้
พี่น้องเอ้ย
เลย
<laughs>
วันตีละป่าจีเนาะ
ลาบปลาบ่ลาบปลาอีกแล้วมื้อนี้ก็เนาะ
ป่าได้มั้ย มื้อนั้นก็ลาบปลามื้อนี้ก็ลาบปลาอีกแล้ว คือว่าแล้วได้วานนี่ไหมป่า ชาป่าอยู่ห่างเลยขึ้นมานี่เลยนี่ได้ลาบ
ซาปลาวานี่บ่
แม่น
มื้อนี้เอาขึ้นมาลาบมื้อนี้เนาะ
ลาบแล้ว
พอดีเบิดปูนี่ก็มัน ยังต่อพุ่นอีกบ่มื้อนี่ หรือว่าพาขุดบ่ให้น้ำมันนั่นก่อนบ่
มือไปเที่ยวลงท่อบ่หรือว่าให้น้ำลงก่อนบ่แล้วแต่ชาติ จังไดก็ได้
ลงบ่ ลงท่อได้มั้ย
เพราะว่าผู้ช่วยไม่ได้ห้ามมันได้ท่อ
มีน้ำก็ลงเลยแล้ว
บอกไว้ก่อนเป็นยังเนาะ
ให้หักบ่
หรือว่าเฮ็ดในใดวะ
มันพอดีแล้วบ่ฮะ
พอดี
ผู้ดีแล้ว
เพราะข้างละหกเด้ข้างละสามก็เป็นหกวันนี้ก็สองอันแล้วก็สิยอมถึงจังน้อยก็
ขุดแล้วแม่นบ่น่ะ เอ
ก็ถึงหันที่ยอมในนึง
ถมเด้
อ
เพราะว่า
ก็สิถมไว้ในน้อยนึง
มันบ่ไหวน้ำน้ำนี่แหละมันออกมาแหง
อ๋อ อ๋อ
ตักบ่ทันเนาะ
ตักบ่ทันก็เลยเอา
รุ่นตักบ่ทันพู้
แม่น
แม่น
ตักบ่ทัน
อ๋อ
โอ้ย
คิดว่าจะได้ช่องแมทพูแล้ว มันบ่ได้บัดเอาเลย
ได้เม็ด70แล้วเนาะบ่ก็ฮอดลุ่มไปมีแต่ดินดากไหมเนาะ
นั่นแหละมันปลดขึ้นมา
มันพัดพดขึ้นมาหลายโพดบัดอ้าว
ยามฝนมันก็ว่ามันขึ้นมามันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละน้ำเนาะมันก็สิอยู่คุ้งนี้
แม่ ก็ประมาณจำนั้นแหละ
เออ
โอ้จำนั้นกระเทียงพี่ข่อยพุ่นละ
เพียงนั่นบ่น้ำมันไหน
แม่
อ๋อตัว
กระท่วมหัวข่อยแล้วอันหลุมมันนะ
อื
ไปลงบาด
ม
จะเห็นไหมล่ะ
โอ้ยเห็นจังไดข่อยก็บ่ได้
เอาท่วมหัวจะอยู่ใช้จะเห็นไหม อ้าว
<laughs>
เอาคุมมาได้นะตัวหัวนะบ่แม่นน้ำ
เอ อ
อันคุมแล้วทั่วหัวแล้วน้ำขึ้นกับประมาณเพียงเอิบข่อย
นี่นั่นเลย
อืม
พุ่นแหละ
เออ นั่นเนาะ
บ่แม่นว่า ท่วมหัวมาเท่ามันก็เพียงดินพุ่นแล้วเนาะเพียงหน้าดินพุ่นเลยแหละ
โอ้ยคักเข้ากันคักอีหลีบาดนี้เนาะ นี่ถ้าว่ามีแนวโกยพี่น้องเอ้ย
ตั้งน้ำเข้าไป ยังชอบเดียว ถ้าเป็นให้บ่าวเอา
เมื่อไรคุณ
ปูนเขียวมาแล้วคักวันนี้เนาะ
เมื่อเท่านี้บ่คุณ
มันจะได้ฉาบให้มันแล้วนะ
อืม
ปูนแดงมาทีหลัง
บ่ผู้ช่วยเมื่อเท่านี้บ่
หมดที่นี่แล้วจ้า
ถามผู้ช่วยแล้วเนาะ
ไปช่วยหมดเท่านี้ชามชอบ
ให้ได้ค่ะ ต้องถามเขาแล้ว
คูณสามสอบได้นี่เนาะ
แม่น
สามสอบยังได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังได้หลายๆเติบเนาะ
อืม
น้องดาวเฮ็ดหยังอีกบาทนี่เฮ็ดให้งามแล้วบัด
แต่ ยังบ่งาม
พอบ่ผ่าตัวนี้ตัวนี้พอบ่ ตัวนี้นะ ตัวขึ้นเฮาขึ้นนี่พอบ่
อาจจะบ่พอดอกเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าใดๆเพราะว่ามันมีหน้าต่างเนาะพออยู่เนาะ
พอบ่
เอาเพิ่นมาซอยเอาน้องดำมาซอย
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวไปจากเพิ่นข้าวเพิ่นชุกแล้วเพิ่นว่า
พอ อ๋อก็สิได้เกี่ยวข้าวแล้วบ่บัดนี้
แม่นเพิ่นว่าไก่เพิ่นว่าเกี่ยวแล้วเพิ่นว่า
อื ม
โอ้ขาดเลยเนาะพอช่างเพิ่น
ใกล้แล้วนะมันแล่นนี่แฮ่งไวเด้เนาะ
แม่นแล้ว
อ่า มันแล่นนี่แฮ่งไวเด้พี่น้อง <coughs> ผมไกลมาทางนี่ก็แนมไปทางใดก็ แดงสะลึกสะลืออยู่ คือสิแล่นลนอยู่ดอกบัดนี้ โอ้ลมออกเลยเด้ แต่ว่าฝนสิตกเลยแต่ว่าฝนสิตกเลยอยู่เอ้ยแต่ว่ามันสิแล่นเลยอยู่จักบัดนี้
ซอยจักบาท เอาร่างกายแต่มันนัก
อืม ฟองนอกฟองน้ำนี่ก็ นั่นอยู่บ่
ไปชื่อเช้านี้
อืม เปลืองบ่เราใช้ปั่นนี่น่ะ
ก็เปลืองเติบได้ขนาดเติบเนาะมันหลายมัน
อืมซื้อไปจักอันแล้ว
คือไปฉา
สามอัน
กับแยงนึ่งมาห่อนทาย
อืม ซื้อฮอดแนวฮอดทราย
แม่น
<laughs> ถือว่าเราโบกแล้วนี่เนาะงามโลดเนาะ
แต่งตัวให้เพิ่นแล้วเนาะกับแป้งน้องดาวเอองามแล้วบานทองงามงามแล้ว
อืมแต่งตัวได้นี่เนาะ ทากระแป้งให้เพิ่นบ่
ตากระแป้งน้ำแดงเพิ่นน้ำหอมแล้ว
<laughs>
น้องดาวก็ลูบไปแล้วบัดนี้
เออ
โอ้เป็นได้สามหรอ
<laughs> ผู้ช่วยบ่
เอ้าคำกันแรกเนาะบ่าวแม่นของคอยบ่มันก็บ่งามแม่นบ่อันนั้นน่ะว่ามาทานี่ใช่โอ้ยงาม
<laughs> เออ
งามบ่เจ้า
คอยว่างามได้ช่าง
สร้างพี่นะ
ช่างว่าจังไดจ้ะ
สร้างงามแล้วจะเป็นข้างามแม่นบ่
ปากก็งามช่างก็หล่อ
ผ้าก็งาม โอ้ย
เด้ให้เป็นช่องเนาะบ้าน
ผ้าก็งามสร้างก็หล่อบัดนี้แฮงคักบัดนี้
คอยเอาหมดเล้ยที่ใดกันนะ
โอ โอ้
ให้อันเด้บ่มีหยังให้
โอ้ยเนาะ
ยา
ก็อย่า
บ่มีหยังให้ยาเนาะ
คำถามเนาะก็บอกความจริงแล้วความคิดเห็นเท่านี้ในใจผู้ช่วยก็ขึ้นแค่นี้โอ้บ่ย่องช่างก็ย่องไป บ่ย่องคนอื่นพอดีละกันจะหา
พอดีได้กับพาเขาก็เลย ได้ข้างย่อง มีพาช่วยคือสิบ่ได้รอปานนั้นเนาะ
บ่ได้เข้ามาตอนเที่ยงพี่น้องเนาะทางบ่แสนก็ไป พอดีไป <coughs> ทางหน้าใหม่ทางเอ้ยจิตเพิ่นยังสิกลับลงไปอันบ้านเพิ่นสิมอีกอยู่ได้นี่ เลยเข้ามานี่ก่อน เข้ามาเยี่ยมเบิ่งสร้างเพิ่นนี่ก่อนว่าขุดแล้วล่ะบ่ห้องอันห้องน้ำ ถือว่ามีแต่มื้ออื่นบ่สิเอาลงน่ะ
แล้วแต่ว่านี่แล้วเนาะ ว่าฉันแล้วอันคืนนี้โอ้เนาะบ่แม่น7-8 โมงแล้วพ่อบ่แล้วอยากเลยให้มันแล้วไปย่อชาน้ำว่ะ พากันดื่มเลย
ขุดเฮากลางคืนเพิ่นบ่นี่
อ๋อ
บ่ได้ว่ากลางคืนแล้วก็วัด7 โมงนี่แหละเนาะ6 โมง
6
เออ
7 โมง 6 โมง 7 โมงนี่แหละมา
โมง 6 โมง 7 โมงนี่แหละ
ค่ำบ่
กระเทินว่ะ
ค่ำบ่
ค่ำแล้วว่ะ
พอกระเทินแล้วขุดแล้วก็ขุดให้แล้วเลย
คือว่าอะไรบ่าวเอ้ยเอาซอยังมากระคำคุณนี่กระคำคือกัน
อืม <laughs> เลยเนาะ
มันเป็นเสน่ห์เนาะ
เออ
โอ้ยแห้งแห้ง
มาช่วยมัน
เออ
คำให้ได้เนาะ
มา
จำเอาถ่อมาแหละ
เออ
จำทันแหละ
แห้งคำให้ก็คำไปเลย
แหกไม่ได้แบบใดก็ได้แบบนั้นเนาะโอ้ยช่างเอ้ย
เออ โอ้ยแต่ว่าบัดลงใหม่คำได้บัดลงนี่
จังว่าแหละ
<laughs> มีผู้ซอยได้
จังว่าแหละถ้าเบิ่งนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวมาเช็ดมามื้อนี้ตื่นมาก็มีนะ
เนาะเนาะ <laughs> ลงมืออื่นบ่
มื้ออื่น
เออ
แม่มามื้ออื่นว่ะ
มืออื่นเนาะ
เพิ่นสิปั่นท่องามมาจังให้มันแล้วแต่คำเพิ่นผู้มาช่วยเพิ่นสิคืนให้คืนหน้าเพิ่น
เออ เพราะว่ารถเพิ่นน่ะก็มันน่ะบ่มีแนวยกเด้ บางร้านน่ะมีแนวยกเด้
บ่มีนายกกระบัง
อืม
แถวทางแถว
แต่ว่าเราสิเอาลงแบบใดเนี่ยมีวิธีเอาลงแบบใดนี่
น่าจะสร้างเพิ่นพาวาแล้ว
ช่างเคยเอาลงอยู่บ่ช่าง
ก็คืออยู่
เออ
รอเบิ่งมื้อพละ
มื้อเนาะ
สิให้ผู้ช่วยแบกก็ได้
ไว้ให้ผู้ช่วยแบกได้บ่
แบกได้แบกได้
พอดีได้เชฟชาทอ
<laughs>
เจ้าชีได้ผู้ช่วยใหม่แล้วกับผู้ช่วยแบก
นี่ก็บ่ได้หนักเนาะให้ผู้ช่วยแบกก็ได้อย่างนี้
มันยากดอกค่ะบอกกันค่ะแต่ว่าทอตีหนัก
บ่แม่นบ่จ้ะ
งามแน่บาดนี้พี่น้องเอ้ย ขึ้นปูนที่นี่เบิดก็แม่นได้พักผ่อนก่อนแล้วบัดนี้เนาะ ปูนเบิดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ปูนเมิด
อ่า
คันแม่น หมู่บ้านนี้ให้ประเทศเอาปูนเขียวมาคักอะไรโบกแล้วแล้วเทพื้นก็ได้
อืม โยเนาะออกมาจากเทพื้นก่อนมาใช่ไปเอาปูนแดงไว้มาก่อนเนาะ
มันบ่มีเล็กบาดเลย
เออ
หาบ่นี้บาดเลย
โอ้ยเนาะ ท่านเอาปูนเขียวได้มาก่อนเนาะ
แม่นบ่โอ้ยบอกกันอยู่คันบอกให้ประเทศเอา
อืม โอ
เขียวมาก็คัก
้ เนาะ ยังว่าอยากเทก่อนน่ะนะมัน หากคำว่าปูนเขียวหัวจากพ่อพูดแน่เนาะ อืม
แม่นแล้วคำทางนอกค่ะคือบ่ลายมันเนาะ
อืม เฮ้ย
พอแล้ว
พอแล้ว
13 16ได้อยู่ที่13เนาะ
อืม เออ
ไหล
จากพ่อพูดแหล้ว
คนเดียวว่ะ
<coughs>
มันมีค่าอยู่
ในปูแดงกับ13เนาะ
อ่าถ้าไปก่อนได้เพราะว่าทั้ง บ่ใช่ก็เบิดงบซื้อเครื่องเลยเด้
ถ้าก็ได้บ่เป็นหยัง
เบิดงบคือ พอดีแล้วเอาท่อหยังลงท่าเนาะ
เอาท่อลงทา
เออ แต่ว่ามัน
มายืนใกล้ช่างกันเด้อให้มีกำลังใจ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน้องดาวเอ้ยไม่ปวด
<coughs> ว่าใจก็เป็นไอบ่เซาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ คันคอยอกอยู่ ไอ้หยังกินมื้อนี้ปลาบ่ได้บ่ปลา
กบเอามาแต่เพื่อนช้าง
อืม
ช้างประการคืนนี้
อืม โอ้ไปก้านหยังน่ะ
ไปใช้เบ็ดนะ
อืม โอ้ไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลานี่บ่ช่าง
แล้ว
อืม โอ้เฮ็ดไวดีดอกนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยย่องเพิ่นแห้งสิเจือกไปบ่ได้
อันนี้ได้ คนย่องเนาะ ช่วยๆนั่นแหละว่าบ่ได้ธรรมดา
เนาะ
บ่โอ้ยกำลัง
ช้างไอ้ช้างมังย่องเด้อ
ไอ้ กำลังย่องแน่ได้หน่อยเนาะ
ย่องไม่ได้
คำว่ามีคนว่าโอ้เฮ็ดบ่แท้เฮ็ดซ่าแท้เฮ็ดบ่ไหวแท้นี่ห่วยมันก็บ่อยากปานใดได้เนาะ
บ่ไปแล้วเนาะ เบิ่งต้องย่องแน่เนาะ
ไว้เพิ่นแห้งไว้เลยเพิ่นมักย่องได้
คำย่องกับคำมันตีนี่คำได้สินั่นกูกันบัดนี้
โอ้ย่อง
ทำย่องได้
<laughs> อาจจะว่าแล้วว่าบ่มักย่องพี่น้อยเนาะคนเฮาเขาว่าได้ยินคำย่องนี่ดีใจ
ย่องได้ช้างนี่ได้
เขาว่าได้ยินคำตีนี่
โอ้ย
ห่วยมันเป็นไปไม่ได้เนาะ
ไปอะไรมาแล้วเนาะ
ช่วยย่องแห้งที่กว้างดีได้
<laughs> ย่อง
นี่ได้
<laughs> มักอยู่ได้พี่น้องบ่ใช่ก็มักคือกันมักย่องพี่น้องเนาะ
ล้างกันให้ย่องมันย่องแท้บ่รู้จักแท้บาด
<laughs>
โอ้ยผู้ช่วยนี่ก็ได้
เออ
อ่ะย่องเอากูแน่ ผู้ช่วยเอ้ยดักแน่
นะ
อย่ามาอย่าย่องหลายมาย่องแน่
โอ้ยเนาะ
เขาบอกก็ไม่ได้หัวเราบ่ะ เขาได้หัวบ่ได้
เนี่ยแหละที่นี่เนาะ เจ้าไปสร้างแล้ว
ขึ้นแล้วแล้วก็ให้มันมั่งนั่นก็จังปั้นบัดนี้เนาะ ไอ้ที่ว่าปูนเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เขาว่านั้นอีกจัก2มื้อนี่ก็แล้วแล้วทางในนี่เนาะ2มื้อนะ
แล้วแล้วคันแม่มีปูนมันนี่ก็อาจจะแล้วห้องนึงไปแล้วเนาะนี่ค่ะ ก็ช่วยได้แห้งก็ชมปูนให้ละลาย
<laughs>
เนาะผู้ช่วย
แห้งเล็กให้ อันนี้บัด เขาจะเอาตัวนั้น
ปูนแดงนี่ก็ตัวนี้ก็ยังพี่น้องตัวเก่านี่3ซอบเนาะ3ซอบตัวนั้นสั่งมา13 16พี่น้องเอ้ย ปูนแดง ขีดร่องบ่นี่ ขีดร่องบ่วะ
ปูนแล้วแล้วบัด
แล้วล่ะบ่นี่
แล้วเนาะ แล้วบัด
ปั่นแล้วก็คันว่าเอาไม้กวาดปั้นให้มันแล้วแล้วเนาะ
ปัดชายออกว่า
ปัดซ้ายออก
เรือตะปูนเนาะโอ้ดำคักอะไรบาด
<laughs>
เขียวผักอะไร
งามเนาะ
เด้บัด
มันขางน้อยนี่บัดนี้
เนาะ
โอ้ย
อย่างเด้ช่างอย่างเด้น่ะ
ชอบมานานเพิ่นคักเพิ่น
เพิ่นยังก่อนนั่นน่ะ เพิ่นยังก็ชื่อมันน่ะ
ชื่อเพิ่นอะไรชาติอะไร อันที่เจ้าจับ
ฮะ
กระบะบ่
กระบะเกียง
เกียงบ่กระบะแล้วตัวเจ้างอปูนบ่
รถมีรถกระบะใช่นั่นแหละ แม่ของเพื่อนเนาะ ตัวเพิ่นเบิ่งเลยเพิ่นก็วางมือไปเลยแล้ว
บ่บอสเพิ่นบ่ได้เข้ามาบ่น้องเดี๋ยวนี้
มาหลังของตัวเก่าเพิ่นมันบ่เป็นเด้
เพิ่นเข้ามาบ่มื้อนี้บ่บอส
ยังเด้อ
<coughs> บ่บอสเข้ามาอยู่บ่
ยังมาเนี่ย
บ่ได้เข้ามา
ยังแต่มาจะตายแล้วว่าเรา
อืม
บ่าวตู่ใช้บ่าวตู่ใช้
บ่ใช่
บ่ตู้ใส่ มื้อนี้บ่
นี่
บ่เวียงน่ะว่า
บ่ บ่าวตู่ใช้เรามาแต่เฮือนไม่จอน
เอ้ยคนเด็ก
มาแต่บ้านไม่จอนน่ะ
บ่ตู้
เด็กน้อยเก่าหมู่เนาะเป็น
บ่ตู้ บ่ตู้ใส่
เฮ้ยไม่ใช่เนาะ
เนาะ ว่าอะไรก็ไปแล้วเฮา
บ่เคยได้ยินชื่อเพิ่นเหรอ
บ่
บ่เคยได้ยินชื่อเพิ่นบ่ตู้ใส่
บ่าวตู่ใช้แม่นละเนาะน้องดาว แม่นละแม่นคือ
บ่เวียงน่ะว่าบ่เวียงไสน่ะว่า
บ่ บ่ยังใช้ใจเกินร้อยกับ
เอาเลย
รู้ ในบ้านตู้ใช้
<laughs> บ่ตู้ใส่
แม่นละ
โอ้ยเนาะ
ไม่ได้มากับคนหนึ่งเนาะน้องดาว
อืม
ผู้หญิง ก็เราก็ถ่าย มาเยี่ยมประตูชุนทรบ่ เห็นเพิ่นว่า
อืมเป็นจั่งใดพ่อตู้สุนทร
ก็ว่านักก็คือบ่นักลาวน่ะจังไม่ได้
อืม เลาเป็นแบบนั้นบ่
เรา เอาคือตอนนั้นเนาะว่านักบัดพื้นขึ้นมา มื้อนี้ก็จังได้ละมื้อวานนี่
เพราะฉะนั้นบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ไสเพิ่นอยู่ไสก็เฮือนเราน่ะ
จักบ่ได้ถามบ้านกันเนาะ มีนะนี่ในเฟซเห็นอยู่
อืม เห็นแต่คนไปหลายคนไปอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> ประตูสุนทรสุนทรบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
แม่
อืม ประตู
ประตูชุนทร
สุนทร อืม
เราเป็นทหารตะกี้นะมะ
ทหารเก่า
ตอนอายุเราก็95บ่
อื
เราก็เฒ่าได้แล้ว
ม <coughs> โอ้ย
เล่มมาแล้วน้องดาวมาหาน้าแสง จะได้อยู่กับพ่อ เล็บมันขึ้นต่ออ่ะเราเบิ่ง
ไม่ได้แล้วนี่
<laughs> บ่ได้ไปขึ้นปูนเป็นบ่ ไผก็พุ่นน่ะชื่อว่าจั่งใดก็
เสิร์ชเสิร์ชเสิร์ช
เสิร์ช
นายจะขึ้นให้
<laughs>
ว่าได้ชาไว้ตามตัวทางหลังตัวงามมาเป็นได้ ยองว่ารอรอนะบัดแห้งจืดก็บ่เป็นแล้วบอก
ไม่ได้จะขายนอก
ตามแม่ตัวงามทางหลัง
ใช่
อ๋อ
มีรอยแล้ว
เลยนี่ได้
พยันตามแต่นั่นบ่
แม่นแล้ว
งามใจดูตะกี้เนาะ โอ้ย
งามแล้วนอนน้องดาวไปโอ้คือคักเลย
อืม โอ้ยนายเท่ๆเนาะ มีแต่สิกลับป้าได้ช่างเอ้ยบ่ได้เด้อ
โดย
มาเยี่ยมเบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่แหละเดี๋ยวมือใหม่จังว่ากันใหม่เนาะมื้อนี้มาเยี่ยมเบิ่งก่อน
โดย เดียวเดียวนี่
สิยังบ่ได้กลับดอกพี่น้องสิลงไปทางบ้านเพิ่นสิมต่ออีกเนาะ สิไปเบิ่งน้ำทางเอ้ยจิตก่อน มื้อนี้ก็มา <coughs> เยี่ยมทางช่างเพิ่น ตอนแรกเกี่ยวเพิ่นสิเอาท่อลงพี่น้องเนาะเพิ่นก็เพิ่นโบกก่อนเนาะ โบกปูน3ศอกพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าได้หลายเติบอยู่ได้นี่เป็นพาได้พาหนึงนะครับทั้งข้างนั้นเพราะ
โอ้3 โมงเลยได้
ฮะ
จ้าเอ้ย3 โมงแล้ว
สามเลย
3แล้วแหละ
3 โมงเลย ยังบ่ได้พากินข้าวเที่ยงบ่
กินแล้ว
เออ <coughs> นึกว่ายังบ่ได้กินข้าวเที่ยงนะ
สามไปสามเลยได้
บุกอยู่ดี
สามไปสามแล้วเนาะ 3 โมงโอ้หลาย3 โมง ดูแบกแล้วนี่
<laughs> ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
<sighs> ยังว่ามามันแห้งไอพี่น้องเอ้ยทางบ่ใส่ก็ได้ <coughs> อืม ลงไปเลิกเติบพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำนี่ใสงามดี โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวทางบ่แซนสิจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสิลงไปทางบ้านเอ้ยจิตต่อก่อนถ้าว่าเพิ่นท่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ทันได้จ่ายเงินเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นคือสิแล้วแหละมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ ล่ำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ มาอัปเดตเบิ่งเรือนเบิ่งซานน้องนางน้องดาวให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นก็คือว่าขึ้นแล้วแต่ว่าปูนเบิดก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเหลือปูน3ศอกเพิ่นขึ้นปูน3ศอกแล้วก็เบิดแล้วก็เพิ่นอาจจะได้เอาท่อหยังลงก่อนมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะอาจจะได้ โจะจักพักหนึ่งก่อนเพราะว่าเบิด งบซื้อเครื่องใหม่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะสำบายดีพี่น้องเอ้ย